สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับการ balance patch หรือว่าการปรับสกิลใหม่ของตัวละคร ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมใช้บ่อยมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ และเป็นตัวละครที่ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเลือกในตั๋วเลือก 5 ดาว ที่ตั๋วเลือก 5 ดาวฟรีนะครับ เป็นตัวละครอะไรไม่ได้เลยนั่นคือตัวละครของ Hwayoung ต้องพูดก่อนว่าตัวละครของ Hwayoung เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีสกิลที่โกงทุกสกิลแล้วมีสกิลที่ดีแถมยังทำ stat ง่ายด้วย แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ Epic seven เนี่ยก็ได้รู้ตัวแล้วแต่ว่ารู้ตัวช้าไปหน่อยก็คือ กว่าจะออกมาปรับสกิลของ Hwayoung เนี่ยก็ปล่อยให้ Hwayoung เนี่ยติด meta แบบนานมากๆ แล้วก็ ต้องพูดก่อนว่า Hwayoung เนี่ยเป็นตัวละครที่ มันเก่งมากๆครับ เก่งแบบงัดกับตัวแสงมืดที่คนหายากๆได้เลย งัดกับพวกลาวีมืด งัดกับตัว ถึกๆต่างๆเนี่ยหรือว่าทัวร์ไม่ถึกเนี่ยได้ทุกตัวละครในเกมเลย ซึ่ง ความพิเศษของ Hwayoung เนี่ย มันคือตัวละครธรรมดาครับ มันไม่ใช่ตัวละคร limited ไม่ใช่ตัวธาตุแสงมืด มันคือตัวธาตุไฟธรรมดา แล้วก็มีสกิลที่พูดไปก่อนนั้นว่ามันดีมากๆ แล้วก็ Epic seven เนี่ยก็ได้รู้ตัวแล้วก็ทำการ ปรับเปลี่ยนสกิลเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูการปรับเปลี่ยนสกิลของ Hwayoung กันว่า แล้วก็น้องบางคนมาถามผมว่าพี่ Hwayoung เนี่ยมันเปลี่ยนสกิลมาใหม่เนี่ย ผมเพิ่งได้ Hwayoung มาเนี่ย ผมควรปั้นดีไหม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ เราไปอ่านทีละสกิลกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยการปรับสกิลของ Hwayoung เนี่ยจะปรับวันที่ 27 เดือน 10 นะครับของ Hwayoung ก็คือปัจจุบันนี้เนี่ย Hwayoung ยังเป็นสกิลเดิมอยู่ เราอ่านที่สกิลแรกกัน สกิลแรกของ Hwayoung เนี่ยเป็นสกิล สำหรับสกิลหนึ่งนะครับเป็นการเตะธรรมดา แล้วก็สกิลหนึ่งเนี่ยเป็นการเตะธรรมดาเนี่ยมันก็คงจะธรรมดาไปใช่ไหมครับสำหรับ สกิลแรกเนี่ยก็คือเตะไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เร่งเกจให้กับตัวเองได้ด้วย 15%เนี่ยสำหรับสกิลที่ยังไม่ปรับนะครับมันโกงมากๆไอ้เร่งเกจตัวเอง 15%เนี่ยเร่งเกจตัวเอง 15%เนี่ยน้องบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่มันคืออะไรครับเร่งเกจตัวเอง 15%มันก็คือการที่ เร่ง turn ตัวเองเนี่ย 15%เร่ง turn ตัวเอง 15%เนี่ยมันโกงยังไงมันโกงตรงที่เราเนี่ยจะได้เข้า turn เรื่อยๆแล้วก็แซง turn ฝั่งศัตรูเนี่ยหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เรื่อยๆเรื่อยๆแถมยังไม่จบครับก็คือ Hwayoung เนี่ยเวลาโจมตีไปเนี่ย Hwayoung จะทำการ proc damage เพิ่มเติมใส่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งการ proc damage เพิ่มเติมใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยน้องบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่ามันคืออะไรมันคือ คิดง่ายๆว่ามันเหมือน ตัวสกิลของ ลูอาที่ผมรีวิวไปก็ได้ ก็คือสกิล ulti ของลูอาแต่ลูอาเนี่ยมันเป็นการเสกแต่ Hwayoung เนี่ยมันเป็นการโจมตีแล้วมันก็จะ proc damage เพิ่มเติมอีกขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แล้วก็สำหรับสกิลแรก Hwayoung เนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นครับสกิลที่ยังไม่ได้โดนปรับนะครับ ก็คือ สกิลนี้เนี่ย มันไม่สนว่าจะโดนตีโดนหรือไม่โดน ก็คือถ้าตีไม่โดนมันก็ proc อยู่ดี ถ้าตีโดนมันก็ proc เหมือนเดิม <laughs> เนี่ยมันทำให้สกิลของ Hwayoung สกิลแรกที่ยังไม่ปรับเนี่ย มันขี้โกงมากครับ เรามาดูสกิลที่ปรับของ Hwayoung กันสำหรับสกิลที่ปรับของ Hwayoung เนี่ยคือ อันแรกเลยที่ปรับออกเนี่ยคือปรับไอตัว เร่งเกจตัวเองเนี่ย 15% ออก แล้วก็ปรับไอตัวของตีโดนไม่โดนเนี่ย ก็จะ proc damage เนี่ยออกก็คือต้องตีโดนเท่านั้น Hwayoung ถึงจะ proc damage ขึ้นมาอีกรอบนึง ผมก็มองว่าถ้าปรับ ไอตัวของ เร่งเกจ 15% ออกหรือว่าดัน turn ตัวเอง 15% ออกเนี่ยถามว่า Hwayoung มาเล่นได้ไหมสำหรับสกิลนี้นะครับ มันก็ยังพอเล่นได้แล้วก็ยังเป็นตัวที่เก่งครับ ก็คือเหมือนที่ผมตอบน้องที่พิมพ์มาในแชทไปแล้วว่าพี่ Hwayoung เนี่ยมันพอเล่นได้ไหมมันพอเล่นได้ครับ มันเปลี่ยนจากโกงกลายเป็นเก่ง ก็คือปรับมาใหม่ก็คือ เอาเร่งเกจออกสำหรับสกิลแรกนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ของสกิลหนึ่งเนี่ยเข้าไป แล้วก็ลด damage การ proc เนี่ยลงไป ครับผม ก็เรามาดูที่สกิลที่ 2 ของ Hwayoung กัน สกิลที่ 2 ของ Hwayoung เนี่ย สกิลที่ยังไม่ปรับนะครับก็คือ ปรับแค่อย่างเดียวเลยก็คือสกิลแรกเนี่ยที่ยังไม่ปรับเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองเนี่ย 50% แต่ว่าสกิลที่ปรับมาแล้วเนี่ยเป็นการเพิ่ม damage แบบฟรีๆให้กับตัวเองเนี่ยเป็น 30% น้องบางคนสงสัยว่าพี่ 20%ที่หายไปเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน ผมได้ลองคำนวณคร่าวๆแล้ว ผม ตั้งไว้ว่า Hwayoung เนี่ยของผมเนี่ยมีพลังโจมตีตั้งแต่ยังไม่ได้ปรับนะครับคือ 50%นะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือ 6,000 แล้วผมก็ได้ทำการ คูณตัวลดเนี่ยลงไปเรียบร้อยที่ผมทำมา มันก็จะเหลือ damage ประมาณ 4,800 ถามว่า damage 4,800 Hwayoung เนี่ยมันมีผลกระทบขนาดนั้นไหม damage ลดไป 1,200 เนี่ย ผมก็มองว่ามันก็มีผลกระทบนิดหน่อยก็คือ Hwayoung เนี่ยอาจจะเตะ ตัวละครพวกลาวี่มืดตัวละครแท้งต่างๆเนี่ยแต่สมัยก่อนเนี่ยคือเกือบตาย แต่ว่าอาจจะ damage ไม่ได้ถึงเกือบตายขนาดนั้น แต่ก็ damage ไม่ได้เบาจนเล่นไม่ได้ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะเตะตัวแท้งเนี่ยเลือดเหลือนิดนึงเกือบตายเนี่ยตอนสมัยก่อน แต่ปัจจุบันอาจจะปรับมาแล้วก็เตะตัวแท้งเนี่ยเลือดหายไปเกินครึ่งก็ได้ครับ แต่ก็มีที่ให้ Hwayoung ลงก็คือเหมือนผมพูดก่อนหน้านั้นแหละว่า มันปรับจากโกงเนี่ยกลายเป็นเก่งครับ ซึ่งมันก็ควรปรับนานแล้วสำหรับ Hwayoung แล้วก็เรามาดูสกิลที่ 3 ของ Hwayoung สกิลกดหรือว่าสกิล ulti กันครับ คือผมต้องพูดก่อนว่า Hwayoung เนี่ยเป็นตัวละครที่รับมือยากมากๆในตัวของ RTA ซึ่ง RTA เนี่ย ตัวละครที่รับมือกับ Hwayoung เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวนั่นก็คือ Off Six Off Six เนี่ยมันเป็นตัวธาตุแสงมืด ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่มีตัว Off Six อยู่แล้ว เพราะว่าตัว Off Six เนี่ยมันเป็นแสงมืดมันค่อนข้างที่จะเปิดหาได้ยากครับ บางคนอาจจะโชคดีเปิดหา Off Six ได้แต่ว่า Off Six เนี่ยหรือว่า Secret มืดเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ stat ในการปั้นเยอะ แล้วก็ มีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือยุนอาเนี่ยยุนฮาเนี่ยมันไว้รับมือกับ Hwayoung ใน arena เดี๋ยวเราพูดนอกเรื่องกันเยอะแล้ว เรามาดูสกิลที่ ulti กันสำหรับตอนที่ยังไม่ปรับเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับการลบล้าง debuff นู่นนี่นั่นแบบเพิ่ม immune ให้กับตัวเองอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับสำหรับสกิลที่ปรับมาแล้ว ตัวที่เปลี่ยนเนี่ยคือตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ยสกิลที่ยังไม่ปรับนะครับบอกว่ามันจะเจาะเกราะศัตรูเนี่ยแน่นอน 100%แล้วก็ ทำ damage ตามสัดส่วนเลือดของฝั่งตรงข้ามก็คือ ยิ่งเลือด Hwayoung เนี่ย น้อยน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามมากเท่าไหร่ยิ่งเลือดฝั่งตรงข้ามน้อยกว่า Hwayoung มากเท่าไหร่เทียบกับเลือดของ Hwayoung นะครับ max เลือดมันก็จะทำ damage ตามเลือดของฝั่งตรงข้าม ก็คือพูดง่ายๆว่าสรุปง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือ Hwayoung สมมติ Hwayoung ผมเลือด12,000ใช่ไหมครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเลือด25,000มากกว่า Hwayoung มากๆเนี่ย เวลา Hwayoung โจมตีไปเนี่ยเขาจะเอาเปอร์เซ็นต์ที่มันห่างกันนั่นแหละ มาทบกลายเป็น damage ของ Hwayoung เอง นี่พอเข้าใจไหมครับ เป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าสกิลที่เขาปรับเปลี่ยนมาเนี่ย ไอตัวที่ผมพูดไปก่อนนั้นว่าสัดส่วนเลือดเนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เอาไปไว้เพิ่มกับ damage เหมือนเดิมแล้ว แต่มันเอาไว้ใช้เพิ่มกับตัวของเจาะเกราะ ก็คือยิ่งสัดส่วนของเลือดของฝั่งศัตรูกับเราเนี่ยมันต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยเปอร์เซ็นต์การเจาะเกราะเนี่ยมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งมันทำให้สกิล Hwayoung เนี่ยไม่แรงเหมือนเดิม เนื่องจากอะไรแต่ก่อนเนี่ยมันเจาะเกราะแล้วมันก็ทำ damage ตามเลือดของฝั่งตรงข้าม ตามสัดส่วนเลือดของฝั่งตรงข้ามเหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้น มันทำให้ damage ของ Hwayoung เนี่ยแน่นอนแล้วว่ามันลดลงแน่นอนอยู่แล้ว ก็ ลดลงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าลดลงมากเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยว ถ้าปรับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองเอา Hwayoung ที่โดนปรับแล้วปรับสกิลมาแล้วเนี่ยไปลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่าการปรับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ Hwayoung เนี่ยด้อยประสิทธิภาพอะไรขนาดนั้น เพราะว่า Hwayoung เนี่ยก็ยังลบล้าง debuff เนี่ยได้ทั้งหมดแล้วก็แปะ immune ให้กับตัวเองได้ด้วย แต่ก็ เปลี่ยนจาก damage ที่โคตรจะแรงเนี่ยกลายเป็น damage ที่พอเล่นได้ พอคุยกันได้ พอมีวิธีแก้ทางกันได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนที่ปรับเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สำหรับสกิลนี้นะครับ แล้วก็ request อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยมันได้เปลี่ยนไป ส่วนเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเพิ่ม cooldown ของสกิล Hwayoung เนี่ยสกิล ulti เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันมี cooldown อยู่ที่ 4 แล้วก็เราเมื่อเรา awake ดาวเต็มแล้วเนี่ย cooldown เนี่ยมันไม่ใช่ awake ดาวเต็มเมื่อเราอัพสกิลแล้วเนี่ย cooldown มันจะเหลือ 3 turn ซึ่งผมมองว่า cooldown มัน 3 turn เนี่ยมันเป็น cooldown ที่โคตรเร็วเลยครับ แล้วก็บวกกับสกิลหนึ่งที่มันดันเกจตัวเองได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ Hwayoung เนี่ยมันใช้สกิล ulti ได้รัวๆก็บอกเลยว่าถ้า Hwayoung แต่ก่อนเนี่ยใช้ ulti ได้รัวๆเนี่ยมันเป็นฝันร้ายของแท้งเลยเพราะว่ามันเจาะเกราะและ damage มันก็แรงตามเลือดของตรงข้ามของฝั่งตรงข้ามด้วย เขาก็เลยทำการ buff Hwayoung เนี่ยหรือว่า nerf Hwayoung เนี่ย ไม่ใช่ buff ดิ nerf Hwayoung เนี่ยจาก cooldown สกิล ulti เนี่ยเป็นจาก3 turn เนี่ยเหลือเป็น4 turn ผมก็มองว่าก็ปรับจากโกงเป็นเก่งนั่นแหละถ้าน้องจะปั้นเนี่ยผมก็มองว่า ปั้นเลยเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าปั้นตอนนี้เนี่ยที่ยังไม่โดน nerf เนี่ย ผมก็มองว่าก็ควรปั้นเพราะว่ามันยังหนึ่งเลยมันยังไม่โดน nerf สองเลยสกิลมันยังโกงอยู่ ถ้าจะเอาไปไต่ arena เอาเพชรเนี่ยรายสัปดาห์เนี่ย ผมมองว่าใส่ให้สุดเลยครับสำหรับ Hwayoung Hwayoung เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ทำให้ผมเนี่ยขึ้น rank สูงสุดของ arena นะครับก็คือ rank Emperor หยิบ Hwayoung ไปเนี่ยแบบแทบจะชนะได้ทุกทีมเลย มีแต่ที่ทีมบางทีมที่เป็นทีม speed แบบ น็อก turn เรามากๆอย่างเงี้ยเราอาจจะแพ้ได้ครับประมาณนี้สำหรับการปรับสกิล Hwayoung เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆอีกทีแล้วกันว่า การปรับสกิล Hwayoung มาเนี่ยมันเปลี่ยนจากโกงเนี่ยกลายเป็นเก่ง แล้วก็เปลี่ยนจาก โกงกลายเป็นเก่งนั่นแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนจากให้ Hwayoung เนี่ยมันโกงเนี่ยก็ เป็นเก่งให้ตัวอื่นเนี่ยพอแก้ทาง Hwayoung ได้ไม่ให้มันเก่งจนเกิน meta เกินไปครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับน้องที่ถามผมว่าพี่ผมปั้นดีไหมก็ปั้นให้สุดเลยครับ Hwayoung เป็นตัวละครที่ดีเอาไว้ละลายแท้ง มีสกิลในการ support ตัวเอง มีสกิลในการชงให้ตัวเองถึงจะโดน nerf มาจากโกงกลายเป็นเก่งเนี่ยก็ยังพอเล่นได้เหมือนเดิมครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการ พูดคุยสกิล ปรับเปลี่ยนของ Hwayoung กันครับก็จะประมาณนี้แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอันไหนเนี่ยผมแปลผิดหรือว่าพูดผิดเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ